ไม่ใช่วันอังคารเหรอพี่ตุ้ย ก็วันนี้เห็นที่เขาเตรียมตัวออกไปขาย
ครับ
วันนี้ตลาดหัวแหลมใช่ไหม
วันอะไร
วันอังคาร
ไม่
ก็เห็นพี่นี่เขาเตรียมตัวออกไปขาย
ครับ อืม
นี่
โอ้ยแบบมาที่บ้านเธอสิ
บอก
อืม เออมันขอนาเธอก็มาเบิ่งหน่อยนะ 1 นาทีเลยให้เราอยู่
สวัสดีค่ะ เอาวังหัน26มานางลงคือ31ไปทำน้ำแดงโซดามาจ้า บุกป่าบุกดงแล้วครับท่าน
บึ๊บ เธอห้ามเดินมาเหยียบหางจระเข้พี่นะ หางจระเข้ได้ต้องเทียบกัน ที่ปลูกเป็นแถวเป็นแถวไว้นี่
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวมีดมาให้พี่ด้วย นี่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อะไรจ๊ะ
แม่จ๋าโกโก้ ขอบคุณค่ะ
ทำไม
29นะคะ พร้อมดอกกุหลาบด้วย ขอบคุณนะคะ ให้รางวัลกับคนขยันไง
จับหน้าจอไว้โพสต์ดิ
แคปแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณจ้า
รางวัลคนขยัน
จะเอา
แม่จ๋าบอกว่า
ให้เตียนถึงกำแพงเลย
อ่ะพี่ตุ้ย อ่ะที่รัก
โอ้ยเนาะ
ดูดดูดดูด ขอบคุณค่ะ บางทีก็ต้องขออภัยเนาะ อ๋อ แม่จ๋าหนูว่าแล้วคอมเมนต์ไม่เดิน เอาปูนกินหมากมาทา กำลังถูบ้าน อ๋อ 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 มีแตงกวา 5ตัวหนึ่งอะไร
เออหมด
มดกัดเขา
ลังหมดเลย
ใส่มันไปงูเอาหมองใดมัน
เดี๋ยว
แม่จ๋าโกโก้ขอโทษด้วยนะคะคอมเมนต์ไม่เดิน
ไม่ได้เลื่อนดูอะ
ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เมื่อกี้ไปกดตรงอันเนี้ยคอมเมนต์ว่าทำไม ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยหนูก็กดอันเนี้ยพอดีเลยเด้งขึ้นมาเลยแม่จ๋าให้รางวัลนะคะขอบพระคุณนะคะจ๋าตู้จ๋าตู้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาลัยน้ำใจนะคะแล้วก็
ให้แม่จ๋าเฮงๆรวยๆเด้อ
หัวใจงามๆนะคะแล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะให้แม่จ๋าโกโก้นะคะสวยนะคะสวยวันสวยคืนนะคะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
เนี่ยต้นอินทผลัมเนี่ยมันออกลูกแล้วนะแต่เราไม่ได้ทำความสะอาดเขา
อืม
ไปเอามีดมาเดี๋ยวพี่จะซับออกให้ มันจะได้กินลูกอินทผลัมอยู่
อืมเขาบอกว่ามีต้นอินทผลัมด้วยแม่จ๋าบอกว่าสู้ๆ
นี่ไงรังมัน
อืม
เทียบเลย
ไอไปสุกเอาบ่
เนี่ยมันต้องทำให้มันโล่งต้องเอากล้วยก้อนนี้ออกด้วย
อืม อืม
ไม่งั้นอินทผลัมมันก็ไม่โต
มันไม่ได้กินใช่ไหมล่ะไม่ได้กิน
อันนี้ก็ไม่โต
อืม ใช่ทุเรียนมันต้องอยู่โดๆไม่มีอะไรอินทผลัมก็ไม่ได้ มันจะขึ้นงำกัน ก็นั่นไงถ้าเอาออกก็คือเอาออกหมดเลยมันจะขึ้นงำกันไม่งั้นก็ย้ายไปตรงใหม่ ไม่ได้อินทผลัมกับทุเรียน ขอบคุณมากค่ะ กี่โมงแล้วไม่ได้ดูเวลาเลยอู้29%แล้วนะคะจะ4 โมงแล้วนะคะ29%แล้วนะคะแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วนะคะ ขออนุญาตลงเนาะอุ้ยพี่มันก็จะ3 ชั่วโมงแล้ว